สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้จะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Errol เนาะอ่าซึ่ง Errol เนี่ยเป็น fighter ตัวหนึ่งที่ อ่าค่อนข้างยืดหยุ่นนะผม เป็นตัวหนึ่งที่สามารถ ล้วงได้เนาะแล้วก็มี skill หนีที่ค่อนข้างโกงมากด้วยนะครับผม โอเคนี้แล้วก็ อ่าเกมนี้ค่อนข้างตึงนิดนึงนะเพราะว่าเจอเป็น อาญาแล้วก็ยูเอหลุดทั้งคู่เลยนะผมแล้วก็อยู่อีกทีมหนึ่งด้วยนะ ก็เกมนี้น่าจะตึงพอสมควรนะผมเพราะว่า ตัวโกงสองตัวเนี่ยอยู่ด้วยกันด้วยนะครับผมก็ น่าจะค่อนข้างตึงมากนะ เดี๋ยวก็ฟาร์มไปของผมเอาจริงจะลากมาแล้วก็ฟาร์มสับสองกองก็ได้เนาะ แต่ผมคิดว่ามันช้าไปเนาะก็เลยสับไปเลยครับผม แล้วก็โอเคค่อยมาสับ creep เล็กที่หลังเนาะ โอเคแล้วก็ฟาร์มอ่าตรงข้ามกับ อ่า carry เนาะ โอเคจังหวะนี้เพื่อนเรา invade เนาะอารัมนะผม น่าจะได้อยู่นะ สำหรับ red buff นะครับผมน่าจะได้แล้วเมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับผม โอเคจังหวะนี้ก็มาแท็กกลางนิดนึงครับผม ก็แท็กกลางตามประเพณีเนาะนะครับผม ทำให้เราฟาร์มไวขึ้นเนาะ เสร็จแล้วเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม โอเคฟาร์มเสร็จปุ๊บอันนี้เดี๋ยวเรามาหลบในพุ่มก่อนเนาะอันนี้เราไม่ต้องรีบเคลียร์ creep ครับผม เราควรจะรอให้ carry มารับ creep ด้วยนะ อ่าอย่างเงี้ยผม เพราะว่ามีบางคนเนี่ยที่แบบโหมาถึงปุ๊บเอา creep เลยเนี่ยคือ carry เราจะไม่ได้เวลไม่ได้เงินเนาะ แล้วยิ่งเป็นไฮยาเตะด้วยเนี่ยจริงก็ไม่ไม่ใช่แค่ไฮยาเตะครับผม carry ทุกตัวเนาะ ก็ถ้าเกิดว่ารอ creep ได้เนี่ยควรจะรอเนาะให้เพื่อนเราได้ creep ได้เงินด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาเปิดเนาะ เดี๋ยววันนี้ผม ขาจะเข้านะเนี่ยผมอันนี้ผมเข้านะเนี่ยแล้วผมก็โดดเข้าไปเลย เนี่ยผมแต่จังหวะนี้เอ่อ mage ไม่น่ารีบ ulti เนาะผมก็เลยอันนี้ถือว่าผมเข้าพลาดเลยนะ แล้วก็เพื่อนเราก็ถือว่าตายเกือบหมดแล้วเนาะผม ดีที่ได้มาตัวหนึ่งเนาะ คือจังหวะเมื่อกี้อ่า อ่า mage ไม่น่ารีบใช้ ulti เนาะควรจะใช้แบบ หลบเลยจังหวะนี้ผมเห็นไอ้นี่นะอาญาผม นี่ถือว่าลาดได้ครับผมลาดได้แบบงงๆเลยนะ อ่าเสร็จแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม ก็ reset ใหม่เนาะ เป็นจังหวะนี้อันนี้ต้องมารับเพื่อนนิดนึงนะครับผม พอเราฟาร์มเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็มารับกลางเนาะโอเคเดี๋ยวรับกลางเสร็จเดี๋ยวลงไปข้างล่างครับผมน่าจะมีเผื่อได้เล่นนะครับ โอเคพอไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรผมก็สำหรับ Errol เนี่ยก็เก่งตั้งแต่เวลสี่นะ เป็นตัวที่ล้มยากเนาะแยกดันเก่งด้วยนะผมเพราะว่ามี skill อย่าง ulti เนี่ยที่สามารถโดดหนีออกมาได้ผมอันนี้รอนะ คิดว่าเขาน่าจะเปิดอ่า คลองแทนเนาะแต่ไม่เปิดโอเคเราเปิดแทนเลยครับผม เพราะว่าอ่าคำสาปเราหมดแล้วเนาะเออ curse นะผมที่ ตีได้ได้มังกรไปเมื่อกี้เนาะ โอเคเราได้สอง buff เนาะถือว่า อ่าได้เปรียบแล้วนะครับผม ก็ถือว่าได้ object สองอันก็ถือว่าดีเนาะ เสร็จแล้วเราก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมครับผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนเนาะตามสไตล์ครับผม เสร็จแล้วเรามาตรงนี้เนาะ นี้อ่ายังไม่ได้เล่นอะไรเยอะนะครับผม ก็อ่าพยายามก็ฟาร์มรอของไปก่อนก็ได้ผม Errol เนาะ ตัวมันจะได้ยืนใน fight นานๆเนาะอึดๆนะครับผม ก็ Errol เนี่ยอ่าเดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ก่อนนะเนี่ยเราตีแล้วผมเราตีสู้ไปนะผมคิดว่า damage ผมอึดพอผมแล้วก็ damage ไหวนะเนี่ยเห็นไหม เวลาเราสับก็ sustain แล้วนะคือจังหวะนี้ เขาจุกนะเห็นไหมผมคิดว่าเขาจะหนีขึ้นบนนะแต่เขาจุกลงล่างครับผม ก็ด้วยความที่อารัมอ่าไม่ได้มีจับเนาะก็เลยพลาดเลยเนาะก็ไม่เป็นไรโอเคจังหวะนี้อารัมมีจับแล้ว จังหวะนี้อ่าอารัมจับสวยนะเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็ mage ขัดสวยนะ ulti พอดีครับผม ก็คือพออารัมจับเสร็จปุ๊บ mage ulti เราจะทำเป็นการ chain ซี ซี เนาะ ทำให้ไอรีเมื่อกี้เนี่ยกว่าจะได้ใช้ ulti คือแบบตายเลยเนาะ โอเคจังหวะนี้ก็เดี๋ยวรับอ่ากะจะรับเนาะแต่ไม่รับดีกว่าผมให้ creep เพื่อนเนาะเพราะว่าทีมเราเนี่ยแต่ละตัวเนี่ย late game ค่อนข้างเก่งมากเลยนะผม ว่าจะเป็นแอนเนตเนาะแพนด้าหรือแม้แต่ไฮเตะเนาะ late game ค่อนข้างเก่งมากครับผม ทีนี้ก็มา tag นิดนึงนะผม ตามสไตล์เนาะ tag เสร็จก็โอเคกลับไปฟาร์มเหมือนเดิมครับผม ก็ฟาร์มไปเรื่อยก่อนเนาะรอของครับผมเราจะได้เก่งเนาะ โอเคเดี๋ยวฟาร์มหลุมเล็กให้เสร็จก่อนเนาะเดี๋ยวพอเราฟาร์มหลุมเล็กเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอามังกรต่อเนาะเพราะดูแล้ว เขาน่าจะไม่มาเนาะเนี่ยโอเคแบบนี้แพนด้าเหมือนจะเปิดนะอ่าโอเคเดี๋ยวดู ตรงนี้ต้องดูป่าเขาก่อนเนาะ แล้วค่อยเปิดนะผม เดี๋ยวนะครับผม เดี๋ยวตัดมาตอนเปิดเลยเนาะก็คือผมเคลียร์ล่างแล้วเมื่อกี้ผมเดี๋ยวเคลียร์บนต่อเนาะดันบนผมน่าจะได้ป้อมนะ มาดูส่งแล้วกลางน่าจะเยอะนะครับผม น่าจะอยู่กลางกันเยอะเดี๋ยวน่าจะได้บนอยู่นะครับผมโอเคเราแต่ตัวเราก็ดันป้อมไวด้วยนะก็ไม่ได้ไวมากแต่พอดันป้อมได้อยู่นะครับ นี่ฮะเราดันป้อมอย่างนี้เลย แล้วก็ถอยนะ เขาน่าจะขึ้นมาปิดเนาะ นี่ผมอ่าเดี๋ยวดูเวลาหนีเนาะเรา skill หนึ่งหนีก่อนนะผมแล้วก็ ulti เนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับผมเห็นไหม ตัวมันถึงได้ ค่อนข้างเก่งเนาะทั้งใน teamfight แล้วก็แยกดันนะผมเพราะว่ามันมี ulti นี่แหละที่สามารถใช้หนีได้อย่างนี้ครับผม อย่างวันนี้ผมกะจะออกตัดเลือดนะแต่ดูทรงแล้วไม่ดีเท่าไหร่นะเพราะว่า อ่า ผมคิดว่าผมน่าจะยืนไม่ไหวเนาะเพราะว่าอีกทีม เป็นบัตเตอร์ไฟอาญาเนาะ ถ้าเกิดเป็นบัตเตอร์ไฟอย่างเดียวเนี่ยโอเคผมออกแน่นอนผมตัดเลือดเนาะแต่เกมนี้ผมเลย เปลี่ยนเนาะมาออกเป็น Frost Cape แล้วผมเน้นอึดเนาะแล้วก็เน้นเกี่ยวดีกว่าครับผม เน้น slow ให้เพื่อนเนาะเนี่ยครับผม ออก Frost Cape ดีกว่าเนาะ ก็จะเลือกออกได้สองอย่างเนาะก็จะออกเป็นตัดเลือดก็ได้ผมแบบเน้น damage แรงๆไปเลยหรือว่าจะออก Frost Cape แบบผมก็ได้เนาะ ไว้เกี่ยวครับผมนี่ก็เคลียร์ creep ไปก่อนเนาะ เกมวันนี้บนเล่นนะผมอันนี้ไปช่วยนิดนึงนะต้องไปช่วยครับผม วันนี้ลำเนาะแต่ ไม่ตายครับผม เดี๋ยวเราก็มาเก็บงานนิดนึงเนาะโอเคจังหวะนี้บัตตายเนาะ จังหวะนี้เขาเลือกที่จะไหลไปหาไอ้นี่เนาะไอไอริครับผมนี่ต้องถอยนะไม่ดีครับผมนี่เห็นไหม ตัวเราเนี่ยถือว่าครบเครื่องเนาะก็คือแบบเข้าได้ออกได้เนาะหรือแม้แต่จะกระโดดเข้าไปดื้อๆเลยก็ได้ครับผม จังหวะเมื่อกี้ผมคิดว่าแพนด้าน่าจะควรจะเข้าไปตีธรรมดาเนาะแบบ skill สองก่อนนะ หรือไม่ก็ skill หนึ่งไวๆครับผมแล้วก็ ulti เนาะเพราะว่า มันจะเป็นการรีด damage แพนด้าได้ไม่ค่อยเยอะเนาะ ในวันนี้ผมกะจะกลับแล้วแต่เนี่ยผมอ่า <laughs> creep ขึ้นเนาะก็เลยโอเคฟาร์มต่อนะผมเก็บ เก็บเลือดจาก creep ก็ได้ผมนะฮะ เสร็จแล้วมาปิดล่างเนาะนี้เกี่ยวไม่ถึงนะ เกี่ยวถึงก็ไม่แน่เหมือนกันนะผม โอเคแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม โอเคเดี๋ยวดันล่างอีก wave หนึ่งเนาะ เนี่ยผมก็ดันไปเลยเนาะเดี๋ยวตัดมาตรงนี้เนาะมาเล่นข้างบนนะผมอันนี้ต้องมารับเพื่อนเนาะ แนบจากที่เราจะไปหาบัตเห็นไหมเราเปลี่ยนเป้าหมายแล้วผมเรามาหา carry ก่อนเนาะ นี่ฮะเรามี Frost Cape เห็นไหมครับเราจะได้เกี่ยวเขาได้เนาะ carry แล้วก็ mage นะเห็นไหม เนี่ยแทบไม่ได้ขยับเลย หรือว่าเปลี่ยนตัวโฟกัสดีครับผม ก็ถ้าเกิดว่าโอเคเรารู้ตัวแล้วว่าเราสู้บัตไม่ได้เนี่ยเราไม่ต้องช่วยครับผมเราไปหาตัวบางๆแทนเนาะอย่าง carry หรือว่า mage แบบเมื่อกี้ครับผม ก็ให้เพื่อนเราจัดการไปเองเนาะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนขัดตัว damage แทบจะ damage หลักด้วยเนาะอย่าง อ่าโทนกับ ยูเอเนี่ยถือว่าเป็นตัว damage ที่ตามหลังบัสได้ดีนะครับผม เพราะฉะนั้นในตัวเราควรจะโฟกัสใส่ตัวบางๆก่อนเนาะ โอเคจังหวะนี้น่าจะได้อีกป้อมหนึ่งเนาะเนี่ย punish ไปแล้วผม ได้เคลียร์ creep ไวๆเนาะ นี่ตีไปนี่ฝืนตีไปแล้วผม แม้เขาจะเคลียร์เนาะแต่นี่เหมือนจะโอเคแตกแล้วแล้ว skill หนึ่งออกมาก่อนเนาะ นี่โอเคเพื่อนเราจับแล้วก็ไม่ลองตีก็ได้ผมเราเดินมันเงียบๆเลยแล้วก็ warp กลับบ้านนะผมเดินกลับบ้านเนาะไม่ใช่ warp นะผม เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับไปฟาร์มต่อครับผมแต่วันนี้มารับอ่าคองนิดนึงเนาะแต่เพื่อนเราเปิดได้โอเคก็โอเคไปครับผม โอเคเดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มเนาะ น่าต้องกลับไปฟาร์มก่อนนะผมอันนี้ก็มาเช็คนิดนึงว่าเขาเปิดมังกรไหมนะผมพอไม่เปิดเราก็ฟาร์มแล้วครับผม เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาเก็บเองครับผมใน ช่วงนี้เนาะเพราะว่าโอเคเขาไม่มาเก็บเราก็เก็บดีกว่าครับผม เพราะว่าพอเราไม่มีอะไรทำเนี่ยก็ Objective ก็ถือว่าสำคัญเนาะจะทำให้เกมเราเนี่ย snowball ไปได้เรื่อยๆนะผมทำให้เกมเราแบบไม่ได้สูสีกับอีกทีมนึงมากเนาะ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยเนี่ยเราก็แยกดันไปแล้วผม เห็นไหมเพื่อนเรา fight ไปก็ fight ปล่อยเขา fight ไปครับผม เพราะระดับนี้แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนเรา fight ไม่ได้เนี่ยเขาก็น่าจะถอยเนาะ เราก็แยกดันไปอันนี้ต้องถอยนะ ถอยเลยผมไม่ต้องดันสุดนะเพราะว่าเขาน่าจะกลับมาการทันเนาะเห็นไหม เพราะว่า creep เรา slow ด้วยเนาะถึงแม้ว่าจะปรับให้มันวิ่งไวขึ้นแล้วนะผมแต่ก็ยัง slow ดีนะผม โอเคก็ไม่เป็นไรนี่ก็ติ๊กถอยเนาะ ก็มารับเพื่อนมารับอะไรนะผม ก็กลับไปฟาร์มต่อเหมือนเดิมครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ จังหวะนี้ กลับมาปิดบนนะผมเนี่ยเราทิ้ง creep ไปแล้วเราขึ้นมาปิดเลยครับผมเพราะว่าแพนด้าเรากำลังมาเนาะ เนี่ยผมจังหวะนี้แพนด้าเนี่ยเห็นไหมแต่แพนด้าเราแบบบางเกินไปเนาะ นี่ต้อง ulti นะอันนี้ ulti เยอะผมนี่ผมคิดว่าผมเล่นได้นะเพราะว่าลำมาผม โอเคเราทำ damage ทิ้งไว้แค่นี้พอเนาะแล้วก็กลับเลยครับผม โอเคเพื่อนเราเล่นแบบโอเคเพื่อนเราเล่นดีนะ ก็ถ้าเกิดว่าจังหวะไหนเนี่ยเราแบบเข้าสุดแล้วจริงๆเนี่ยก็ออกได้ก็ออกเลยครับผม เนี่ยฮะแล้วก็มารับกลางด้วยเห็นไหม ถ้าเกิดเมื่อกี้เรายัง fight ต่อเนี่ยกลางแตกแน่นอนครับผม ฉะนั้นก็ดูด้วยว่าเราใช้ skill ไปหมดหรือยังแบบเราเข้าสุดหรือยังเนาะ พอออกได้ปุ๊บออกเลยครับผมให้เพื่อนเรามารับช่วงต่อเนาะ ถ้าเกิดว่าโอเคเล่นเป็นทีมเนี่ยจะเล่นแบบนี้ได้ง่ายกว่าเนาะอันนี้ผมกดโซโล่นะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเล่น solo rank เนาะ ก็จะ ต้องเชื่อใจเพื่อนนิดนึงว่าเพื่อนเราจะเล่นได้ครับผม เพราะว่าโอเคเราทำไม่สุดแล้วนะ โอเคเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมฟาร์มฆ่าเวลาไปเนาะรอของครับผม วันนี้ของผมเยอะแล้วนะ ของผม full แล้วนะผมเหลือแค่ ก่อเกิดนะผม ก็ยังไม่ต้องรีบใช้แข่งก็ได้ผมเพราะว่าผมคิดว่าผมน่าจะกดแข่งทันเนาะ เดี๋ยววันนี้ดู minimap ก่อนเนาะว่าโอเคเขาโผล่กันตรงไหนบ้างเห็นเขาโผล่บนเนาะเราแยกดันเลยครับผม เนี่ยฮะตัวเราก็แยกดันไวด้วยนะเห็นไหม เนี่ยครับผมถือว่าเป็น fighter ที่เก่งตัวหนึ่งนะแต่ไม่ค่อยเห็นคนเล่นโอเคจังหวะนี้เขาดักนะเนี่ยเห็นไหม เราก็ยังมี ulti ออกได้ง่ายๆแบบนี้นะครับผมเห็นไหม ตัวมันค่อนข้างเก่งเนาะ นะครับผมแล้วก็มี ulti ที่สามารถพุ่งเข้าไปหา carry หรือ mage ได้ง่ายๆเลยเหมือนกันนะครับผม ในจังหวะนี้ผมจะให้เพื่อนถอยนะผมไม่คิดว่า ไม่ควรเปิดเนาะเพราะว่าเขาหายหมด map อย่างเงี้ยโอเคแต่พอเขาโผล่กลางปุ๊บโอเคเราก็ต้องมาช่วยเนาะ นี่บอกให้เพื่อนไปโซนตรงพุ่มนั้นนะโอเคไม่มีโอเคแล้วเขาโผล่กลางเยอะด้วยน่าจะได้ทันอยู่นะผม ว่าทีมเราเนี่ยอย่างที่บอกผม late game damage แรงอยู่นะ โอเคพอเราได้ปุ๊บเราถอยเลยให้กลับไป reset ดีกว่าเนาะ ว่าถ้าเกิดว่าเราฝืนเล่นต่อเนี่ยอาจจะไม่ดีนะผม แต่วันนี้เนี่ยแพนด้าเหมือนจะโดนนะเห็นไหมคือแพนด้าเอาจริงน่าจะวิ่งกลับก็ได้เนาะไป warp กลับตรงนั้นนะผม ก็คือหลังจากเคลียร์ไอ้นี่เสร็จนะครับผมเคลียร์ creep เสร็จคือเขาก็น่าจะเห็นแหละนะผม ก็เลยแบบพลาดนะจังหวะนี้ไม่ควรจะเคลียร์ creep เนาะแต่ผมก็ ดันไปตี creep แล้วก็ไม่เป็นไร คือมันไม่ได้อยู่แล้วผมมันโซนไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าแพนด้าเราตายเนาะ ก็คือ fight สี่ห้ายังไงเราก็สู้ยากนะผม แต่ว่ามันสู้ได้มันก็สู้ได้แล้วผมแต่มันสู้ยากเนาะ โอเคเราแยกดันดีกว่าครับผม เนี่ยเราก็แยกดันไปเลย ว่าดูทรงละกลางน่าจะไม่รอดนะผม โอ้แล้วเพื่อนเราไปตายด้วยนะอารัม อารัมไม่ควรจะไปอย่างนั้นเนาะเนี่ยเดี๋ยวรันเราดันรันตรงนี้เสร็จเดี๋ยวน่าจะ warp กลับนะผม เนี่ยเรา warp กลับเลยครับผมเพราะว่าดันต่อก็ไม่ได้ประโยชน์นะผมเขาน่าจะกลับมากันเห็นไหม เรามาการป้อมในดีกว่าเนาะ โอเคจังหวะนี้เดี๋ยวเข้าไปหา creep นะเนี่ยเข้าไปตี creep ก่อนผมโอเคจังหวะนี้น่าจะเกี่ยวได้นะ โอเคได้บัสผมเนี่ยเราตีเก็บ stack ให้ครบก่อนครับผมแล้วก็กระโดดไปหานี่ครับผม carry เนาะเราเนี่ยเวลาลงมาเราจะได้มีสับแรงๆเนาะ โอเคจังหวะนี้เรากดแข่งเนาะแล้วก็ซื้อก่อเกิดนะผมที่เซตไว้เนาะจังหวะนี้สับไม่ทันเนาะ ถ้าเกิดสับทันเนี่ยน่าจะยื้อได้อีกนิดนึงนะผมอันนี้ต้องเปลี่ยนของนะเพราะเราเสียก่อเกิดแล้วก็ซื้อเป็นเคียวไปนะผม โอ้จังหวะนี้ อ่าโดนอีกเหมือนกัน carry โดนจังหวะนี้ต้องเข้าไปหานะ อู้แต่เขาเหมือนจะแลกนะผมเหมือนจะพยายามแลกเนาะแต่พอไม่ได้ปุ๊บก็เรียบร้อยครับผม เขาก็ตายฟรีไปนะครับ ก็ถือว่าช็อตนี้ก็ถือว่ายังกันป้อมได้อยู่เนาะ แล้วก็อีกทีมึงเสียหายเยอะกว่านะครับผม โอเคจังหวะนี้ผมตัดสินใจแล้วผมจะอ่าขายรองเท้าเนาะแล้วก็ออกเป็นดาบแดงไปเลยครับผมเราเล่นแบบ ให้เข้าไปแบบ burst ชุดเดียวให้ carry หรือว่า mage เนี่ยตายเลยนะผม เพราะว่าตอนนี้เนี่ย carry กับ mage เขาเริ่มมีของแล้วเผื่อเขาแบบอาจจะดิ้นหลุดได้เนาะ เดี๋ยวผมขายเนี่ยครับผมขายเลยแล้วก็ออกเป็นดาบแดงนะครับผม เราวิ่งช้าไม่เป็นไรครับผมเราแค่เน้น เน้นแยกดันเนาะ แล้วก็เรามี skill ตัวรอดที่ดีอยู่แล้วนะครับผม อย่าง ulti เนาะ ก็อ่าค่อยว่ากันนะผม รองเท้าก็อาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเนาะแล้วก็อีกทีนึงเนี่ย ซี ซี ไม่ได้เยอะด้วยนะผมมีแค่อาญาเนี่ยเห็นไหมเราสับไปจังหวะนี้ผมพลาดนะ หรือว่าเขามา burst ค่อนข้างไวมากนะผม เนี่ยฮะแล้วก็ไม่ได้สับด้วย ก็เลย จากการที่ขายรองเท้าเป็น ซี ซี เนาะก็เลยแบบไม่ได้สับถ้าสับเนี่ยน่าจะได้ยื้ออีกนิดนึงนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไร โอเคจังหวะนี้ก็เคลียร์กลางครับผม ผมไม่คิดว่าจังหวะนี้บัสเขาจะโดดใส่ผมนะเนี่ยเพราะว่าบัสเขาอยู่คนเดียวเนาะ และอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ได้ออกของ damage อย่างเดียวด้วยนะออกเป็นกึ่งแทงซะเยอะด้วยนะครับผม เนี่ยเหมือนเดิมครับผมเราโฟกัสใส่ carry เหมือนเดิมครับเห็นไหม เนี่ยพอ carry เขาตายปุ๊บตัว damage หลักเขาตายเหมือนกันเนาะ แม้ว่าจะมีเอลิแต่ก็เอลิก็ทำอะไรผมไม่ได้อยู่ดีนะผม เคลียร์ไปพันนิดเนาะนี่เอี้ยวตัวหลบนิดนึงเนี่ยเห็นไหม นะครับผมเพื่อไม่ให้เขาเนี่ยอ่า skill ได้อีกรอบหนึ่งเนาะ เดี๋ยววันนี้ต้องไล่อะนะ นี่ดูว่าโอเคเซตเคลียร์ไว้หรือเปล่าว่ามีก่อเกิดอยู่เนาะ เดี๋ยวจังหวะนี้ก็น่าจะได้ป้อมกลางยากอยู่นะน่าจะไม่ได้ครับผม เพราะว่าตัวเขาก็เคคลิปไวอยู่พอสมควรเนาะเดี๋ยวอันนี้ผมไปดันบนนะครับผม แยกดันทำบนก่อนเนาะ นะครับ แต่วันนี้ผมกะจะเข้าไปปิดเลยนะผมจะกะกระโดดเข้าไป ulti แล้วผม skill หนึ่งเข้าไปก่อนแล้วก็ ulti ไล่นะผม อันนี้แค่ไล่โซนนะ เนี่ยแล้วก็สับไป ก็ตีแล้วก็กระโดดมานี่ตายไม่เป็นไรผมเราเซตเคลียร์ไว้เนาะโอเคจังหวะนี้ต้องตีบ้านเลยนะ เราเน้นเอาชัวร์ครับผมโอ้แต่จังหวะนี้ลำจับโอเคตีบ้านแล้วผมตีบ้านตีบ้านก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมนี้เนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างตึงเนาะเพราะว่าตัวโกงเนี่ยหลุดทั้งสองตัวเนาะคืออาญากับยูเอเนาะ โอเคก็สำหรับ Errol เนาะก็สามารถนำไปเล่นกันได้ผมตัวมันเก่งนะเอาจริงตัวมันเก่งนะแต่ผมไม่ค่อยมีเห็นคนเล่นเนาะ ก็เล่นไม่ยากด้วยนะผมก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรจะบอกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ